นะครับ
จับเลย
ล้านครับ สนั่น เหนียวนะครับ ทีนี้เถ้าแก่น้อยครับตัวเหยื่อแดงครับ
ปีกเลยครับ
คุณทานครับ
สามครับสามยก
สเตเดียมเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าครับ
เอาทางนี้
นี่คู่ประวัติศาสตร์สนามราชดำเนินอีสานนะครับ หรือไก่ทองอินเตอร์นะครับ
ยกไปเจ้าหน้าที่นะครับ
เถ้าแก่น้อยจากจังหวัด
ยกละ 25 สามยกเนาะ
ศรีสะเกษนะครับนำทีมโดยสุภพัฒน์และก็สุรวุฒิ
แล้วต่อตอนพี่เบิร์ดนั่นแหละ เกีย
ส่วนสสนั่นฟาร์มสังกัดทอขวัญฟาร์มนะครับ นำโดยท่านประธานขาวนะครับหรือเสี่ยขาวนะครับแล้วก็พร้อมกับเสี่ยหมิง ทอขวัญฟาร์มนะครับ
หน้าคนเลี้ยงไก่เดี๋ยวฝ่ายก็น่าจะไม่ค่อยได้ น่าจะตอบกัน เก่งกันคู่
สู้ว่าให้พี่เบิร์ดให้พี่เบิร์ดดูกติกาที่เรา
นะครับ กติกาคู่นี้นะครับก็คือ
ระเบียบกันนะครับ
เดือยทางฝั่งของสนั่น1,400 รอบทั้งสองข้างนะครับทางเถ้าแก่น้อย1,077นะครับเดือยพันใหม่หรือครับทำเอาวันนั้นคุยทำเอาครับ ไม่คุยกันได้เอายังไง
ว่าคำ
ตามที่คุยคือเดือยทำเอา
เมาเนาะ
ยกตีกัน3ยกนะครับยกละ25 นาทียกละ25 นาที
ลำบาก
เข้าชนเข้าคู่ที่3ตามที่ตกลงกันเนาะ โอเค กติกาก็สมุนไพรใช้ได้จะขายอย่างเดียวนะครับแตงกวากินได้ห้ามทาห้ามหยอดตามุกแปะได้พัตเตอร์สนามสำลีสนามใช้ได้นะครับ เดือยเล็บทุกอย่างล็อกไปล็อกด้านในหมด
ข้างในเนาะ
ด้านในหมดเลยเนาะ
ได้ที่
มันชนกำแพง ไปล็อกด้านในหมดเลยมุ้งไม่คุมตัวไก่นะครับมุ้งไม่คุมตัวไก่ตาบอดสองตาไม่แพ้นะครับตาบอดสองตาไม่แพ้ปล่อยไปก่อน5 นาทีถ้าตีตายถือว่ามีผลเลยนะครับ ไก่ถ้ามันตีกันตายก่อน5 นาทีถือว่ามีผลเลยสลิงยาไม่วางไว้ในขันที่เราเช็ดน้ำไก่นะครับควรแยกขันนะครับ คัตเตอร์บัตใช้ได้นะครับแย่ตูดได้แล้วก็โยนทิ้งไปเลยไม่เอาแช่ไว้ในขันที่เราเช็ดน้ำนะ นอกเหนือจากนี้ก็ ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้ก็สอบถามก็ถามกันนะครับ ผิดกติกาปรับ 30% ของ 1 ล้านแรกนะครับของ1ล้านแรกเท่านั้นนะครับ
1 ล้านแรกนะครับ ต้องชนต่อ
ชนต่อทุกกรณี
นอกจากเป็นการผิดกติกาแบบมีผลร้ายแรง ให้มีผลต่อการแข่งขันโดยเจตนาปรับแพ้นะครับเข้าใจเนาะทุกคนก็มันมีแต่มืออาชีพเวลาคนที่ไปเฝ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ย ถ้าเห็นความผิดปกติอย่าไปรอให้เขา เพื่อจะไปเอาค่าปรับ เรามีแต่มืออาชีพเราบอกเขาระงับก่อนดีกว่าถูกไหมฮะ
ไม่ต้องทำดีกว่า
ไม่ทำดีกว่าแต่บางทีมันจะอาจจะเผลอเลอหรืออะไรเราระงับเขาเลยหรือว่าสงสัยระงับไว้บอกก่อนไม่ต้องโกรธกันระงับเลยแล้วเดี๋ยวผมไปดูให้มันจะได้สนุกนะครับเพราะมีแต่มืออาชีพแล้วก็ ทุกคนมันถ่ายทอดสดทั่วโลกเลยวันนี้มันจะทำให้แบบเป็นมาตรฐานนะครับไก่ชนกันแพงแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบอาฆาตอะไรกันมันเป็นแบบเรื่องของเกมกีฬาเนาะมันตรงค่ายด้วยนะครับวันนี้ห้ามลงสนามนะครับฝากบอกเพื่อนๆทีมงานทุกคน
มือน้ำนี่ขอให้ฝั่งละ15คนจับคนไปเลย
โอเคได้ไหมฝั่งละ15ทีมเราอ่ะ
ที่เหลือให้ไปหาหน้า
จะลดเยอะไหม